ต้องบอกว่าจากกรณีที่คุณหนุ่มคงกระพันค่ะออกมาเผยเป็นคลิปล่าสุดต้องบอกว่าบันทึกพิธีอโหสิกรรมครั้งแรกในรอบ 40 ปีหลังจากที่ตามหาจนเจอเจ้ากรรมคนที่6ค่ะซึ่งยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะคะพร้อมกับเปิดใจเมฆวินัยไกรบุตรที่ต้องยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยแอบนอนร้องไห้คนเดียวชีวิตมันตลกดีเนาะแทนที่คนจะขออโหสิกรรมเนี่ยเราต้องไปหาเขาปรากฏว่าเขากลับต้องมาหาเรามันมีที่ไหนคนดีคนนี้เขาดีเลยไม่เคยแบบว่าไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักเขามาก่อนโดยพบว่าเจ้ากรรมคนที่6ค่ะซึ่งอาจารย์ไพศาลแสนชัยได้มีการเปิดบุพกรรมนิมิตว่าชาติก่อนเนี่ยชื่อว่านายช้อยชาตินี้มีชื่อว่าคุณนพดลซึ่งพบว่ายังมีชีวิตอยู่ด้วยแล้วก็ขอเดินทางมาหาคุณเมฆวินัยไกรบุตรด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะคะเราเลยจะพาไปย้อนฟังกับการที่ตอนนั้นคุณวินัยไกรบุตรเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ไปออกรายการเลขบทกรรมในรายการทางด้านของคุณริวจิตสัมผัสค่ะเปิดเผยว่าคนเกิดปีจอเนี่ยจอปากดีเวลาไม่พูดคือไม่พูดถ้าพูดหรือไปแช่งใครเนี่ยจะเป็นจริงซึ่งทางด้านของคุณเมฆวินัยเนี่ยก็ยอมรับว่าเคยแช่งคนอื่นนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณริวเขาก็ทักขึ้นมาว่าเคยไปทำกรรมกับสัตว์ไว้ไหมคุณเมฆวินัยก็พูดว่ากับสัตว์เหรอคือในต่างจังหวัดเราที่บ้านเราสัก5 ขวบเริ่มหากินละช่วยพ่อแม่ตกปลาตามปกติก็เรียกได้ว่าเป็นพรานป่าตั้งแต่เด็กแต่กลับเห็นกิ้งก่าตัวแดงๆอยู่บนต้นไม้แล้วก็งูผมกลัวมากเลยในความที่ผมกลัวนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันท้าทายผมและผมเป็นคนที่แม่นในการยิงหนังสติ๊กมากใส่ง้างสุดมือเต็มที่เลยและทำทันทีและฆ่าเยอะมากวันหนึ่งเนี่ยไปเจอพระอาจารย์ขึ้นไปหาแถวๆลาดพร้าวแล้วก็บอกเขาอยู่เขาทักขึ้นมาเลยบอกว่าคุณตอนเด็กฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเยอะมากซึ่งผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยคุณเมฆก็บอกแบบนี้นะคะอาจารย์ก็ไม่เคยรู้จักผมตอนนี้คุณเจ็บปวดไปทั่วตัวเลยนะเขาก็ทักแบบนี้ซึ่งคุณริวก็เลยบอกว่างั้นแสดงว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นอาการนี้อยู่หรือเปล่าคุณเมฆวินัยจึงบอกว่าเป็นทุกเดือนเป็นทุกวันมันปวดมันทรมานนอนไม่หลับปวดจนเดินไม่ได้ทุกวันนี้ก็เป็นตลอดถือได้ว่าการที่มีการเปิดบุพกรรมนะคะก็มีการย้อนไปย้อนมาซึ่งตอนนี้ตามหาครบถึงคนที่6แล้วเอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเขาได้มีการแก้กรรมได้มีการทำพิธีแล้วแล้วอาการเขาดีขึ้นสบายใจขึ้นอันนี้ต้องยินดีกับครอบครัวเขาด้วยจริงๆค่ะ